ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເນຊິມາເຮັດອ່ອມบอนใส่หนังงัวกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยาก มื้อนี้ก็มีอาหารหลายอย่างแด่เนาะ จะมีปอดแห้ง มีจีนายทอด อาหารลาวบ้านเฮาหั้นล่ะเนาะ ปกติอ่อมบอนก็สิเป็นสีเขียวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ออกเป็นสีน้ำตาล เพราะว่าอยู่เมืองนอกนี่เขาเจ้าก็บ่มีบอนสดหั้นนะ ได้ใช้บอนแห้ง ตัวนี้ก็จะเป็นหนังงัว เนซื้อโตที่ว่าเขาเจ้าเผาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สิเอามาแช่น้ำ แช่จนอ่อนพู้นแหละเนาะ ตัวนี้แม่นเนแช่อยู่ 1 ชั่วโมง ก็ขึ้นกับหนังแด่เนาะ บางหนังก็จะแช่โดนกว่านั้น หรือว่าแช่ไวกว่านั้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอนแห้ง ถุงหนึ่งเนาะ เฮ็ดมื้อนี้น่ะ ได้หลายได้ เวลาเฮาแช่ออกมาเนาะ เส้นบอนก็สิเป็นยาวๆ ประมาณนี้เนาะ นี่ หลังจากที่เฮาแช่ได้แล้วก็สิเอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็สิเอาไปต้ม นี่ ตัวนี้แม่นล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ จะเอาไปต้ม ต้มนี่ต้มจนกว่าบอนเฮาหั้นสิอ่อนพู้นแหละเนาะ เนจะใช้ไฟแฮงต้ม ใช้เวลาอยู่ 10 ปลายนาทีนี่แหละเนาะ เฮาก็เช็คเบิ่ง ถ้าบอนเฮาหั้นอ่อนแล้ว มันซอฟต์แล้วเนาะ ก็เอาบอนหั้นไปล้างน้ำ แล้วก็ปั้นน้ำออกให้จืด หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาไปอ่อม อ่อมบอนสดๆ บ้านเฮาหั้นแซ่บๆ ได้ เป็นสีเขียวเนาะ แต่ว่าตามสภาพอยู่นี่บ่มี ก็ต้องได้กินบอนแห้ง นี่ ตอนนี้ก็แม่นหนังที่เฮาแช่หั้นแหละเนาะ เนก็สิเอามาตัดตอนพอดีคำ เวลาเฮาแช่แล้วตัดนี่ง่ายดีก่อนตอนบ่ได้แช่เนาะ เพราะมันอ่อนดีเด้ เนใช้มีดตัดหนีบๆ โลด มาตำเครื่องบัดนี้เนาะ จะใส่หัวสิงไค แล้วก็ใส่หมากเผ็ดแห้ง เนจะกินเผ็ดแด่เนาะ ก็ใส่หลายเติบ ข้าวเบือ ข้าวเบือนี่แม่นข้าวเหนียวเฮาแช่น้ำเนาะ แช่น้ำให้ Nay ใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 นาทีขึ้นไปนี่แหละเนาะ ตำให้มุ่น ใส่น้ำดื่มลงไป แล้วก็คนผสมจนให้อันข้าวเบือเฮาหั้นละลายเนาะ บ่ให้จับกันเป็นก้อน นี่เฮาก็ได้น้ำข้าวเบือแล้วเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดอ่อมเลยบัดนี้ ใส่น้ำมันพืช พอน้ำมันฮ้อนแล้วก็เอาอันหัวบัวแดงหั้นลงไปเจียวให้หอม เฮ็ดแบบนี้เนาะ อ่อมของเฮาหั้นสิได้มีกลิ่นหอม คั่วไปจนว่ามีกลิ่นหอม แล้วก็เอาน้ำยานางหั้นลง แล้วก็ใส่น้ำดื่มลงไปอีกกระป๋องหนึ่ง ใส่หนังที่เฮาซอยไว้หั้นลง จะต้มไปจนกว่าหนังเฮาหั้นอ่อน นี่เนาะ เนต้มไปโดนเติบแล้วเนาะ เนก็มาเช็คเบิ่ง ก็จะตักหนังขึ้นมาแล้วก็หยิกเบิ่งเนาะ ถ้าว่าหนังเฮาอ่อนแล้ว แบบว่าเฮาสิหย่ำได้แล้วหั้นนะ เฮาก็เริ่มปรุงเครื่องเลย ใส่น้ำข้าวเบือที่เฮาผสมไว้หั้นเนาะลงไป หลังจากที่ใส่ข้าวเบือแล้วหั้นนะ ต้องได้หมั่นคนตลอดเลยเนาะ ถ้าบ่คนหั้นข้าวเบือเฮาสิดั้นหม้อ แล้วก็สิเฮ็ดให้ไหม้ แล้วก็อาหารเฮาหั้นสิขิว รสชาติบ่แซ่บหั้นนะ เนก็สิคนไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ จนกว่าข้าวเบือเฮาหั้นสุก เฮาสังเกตว่าถ้าข้าวเบือเฮาสุกแล้ว น้ำซุปเฮานี่ก็สิเป็นขุ่นๆ หลังจากนั้นเฮาก็สิหรี่ไฟลง ใช้ไฟเบอร์อ่อนสุดเลย แล้วก็สิมาตำบอน ถ้าไผมักเป็นเส้นก็บ่ต้องตำเนาะ เอาลงหม้อเลย แต่ว่าเนมักให้เป็นแบบว่ามีเส้นแด่ แล้วก็เป็นอันอัวตั้วหั้นนะ เนก็สิตำน้อยหนึ่ง บ่ตำหลายเนาะ ตำแล้วละเนก็สิเอาบอนหั้นลงไปใส่หม้อน้ำซุป คนผสมให้เข้ากัน ช่วงนี้แม่นเนก็หรี่ไฟขึ้น ใช้ไฟกลาง หลังจากนั้นก็สิมาปรุงรส จะใส่แต่แป้งนัว เกลือ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดก ปรุงเอาตามรสชาติที่เฮามักหั้นแหละเนาะ เฮาก็ซิมเบิ่ง ถ้าเฮาได้รสชาติที่เฮามักแล้วเนาะ ก็ใส่ผักหอมลงไป มื้อนี้หั้นเนมีแต่ผักหอมบัวใบเนาะ บ่มีผักอีหยังเกาะ เขาเจ้าฮ้องผักอีตู่บ่เนาะ ถ้ามีผักอีตู่นี่ยิ่งแซ่บเลยเด้อ บอกได้เลยว่าแบบอ่อมบอนกับผักอีตู่นี่เข้ากันขนาดเนาะ เด้แล้วละเนาะ หลังจากใส่หอมแล้วเฮาก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยเนาะ สีอาจจะบ่เป็นตาแซ่บเนาะ เพราะว่าเป็นบอนแห้ง แต่บอกว่ารสชาตินี่แซ่บเด้อ
จะมีอ่อมบอนเนาะ ใส่หนังเค็ม แล้วก็มีทอดปอด มีทอดจีนาย แล้วก็มีผักกับหน่อยหนึ่งเนาะ หอมบัว แล้วก็หมากเผ็ดใหญ่เนาะ ข้าวก็กำลังสุกเลย ออกอายทวนๆเลยเนาะ เห็นบ่ โอ้ย แซ่บ แต่ว่าก่อนเฮาสิกินเนาะ ก็มาโรยกระถินก่อน ข้าวเหนียวคุ้ยโลดเนาะ ตอนหนัง แซ่บ หนังหย่ำปอดๆเลยเนาะ อันนี้กับปอด กรอบๆ จีนาย ใบขี้หูดทอดกรอบเนี่ยก็กินได้ โอ้ย แซ่บ โอเคเนาะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ บ๊ายบาย